สวัสดีครับเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับวันนี้พามาดูที่อยู่ ขอนแก่นครับอยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับนี่คือถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น สวยที่แปลงนี้สองงานงานละหกแสน ใครจบได้จบเลยครับผมไปเข้าไปถ่ายด้านในแล้วครับสวยครับ เข้าอยู่ตรงข้ามกับ อบตเมืองเก่าเลยครับนี่คืออบตเมืองเก่านี่คือถนน เลี่ยงเมือง ไปตรงนี้ก็คือแยก นาเหล่าครับเหล่านาดีครับเนี่ยครับ แค่ร้อยเมตรนะครับ นี่คือถนนเลี่ยงเมืองหลักเลยครับนี่ รถนี่ไม่ต้องพูดถึงครับนี่ครับเข้าตรงนี้เลยครับเข้าซอยตรงนี้เลยครับ สวยครับที่ดินแปลงนี้สวยมาก แล้วก็ทางเข้าอีกทางนึงเข้าทางนั้นก็ได้ครับเข้าทางบริษัทนะครับเข้าไปก็จะถึงที่เลยครับ ขอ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 อภัยด้วยนะครับเสียงรบกวนที่ว่าเสียงรถวิ่ง ลอง คำคำฟังเอาครับเสียง <laughs> นี้เข้ามาตรงนี้เลยครับเนี่ยเข้ามาแค่ ถ้าเป็นวัดจาก ภาพก็ประมาณห้าสิบเมตรครับถึงแต่ว่า มันจะได้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา เรามายืนอยู่ตรงนี้เราก็เจอครับที่ นะครับเข้าไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับแต่ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้เลยครับนี่ ที่ตรงผมชี้เลยครับนี่ ผมสิพี่ให้เบิ้งครับนี่นี่ นี่ครับต้นไม้ต้นเนี่ยครับ ต้นไม้ต้นนี้เลยครับนี่ นี่ต้นไม้ต้นนี้เลยครับนี่ ห้าสิบเมตรครับนี่ที่มองเห็นนี่คือห้าสิบเมตรครับ นะครับที่มองเห็นนี่คือห้าสิบเมตรแต่ว่ามันมีที่คนอื่นขั้นไว้ เราก็ต้องขี่ไปทางนี้ครับทาง คอนกรีตไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปครับแล้วก็ไปถึงครับหรือเข้าอีกทางหนึ่งที่ทางอบตเขากำลังจะทำก็คือหน้าแปลงที่ดินเลยครับเขาจะทำเป็นถนนคอนกรีตครับอบตจะมาทำให้ แล้วก็ขี่ไปมันก็จะไปออกบริษัทนั้นเลยครับแล้วก็ขี่ไปถนนใหญ่แค่ห้าสิบเมตรครับสวยมากครับที่สวยมากแล้วก็หันหน้าไปทางนี้ครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ครับนี่คือด้านหน้า ทางเข้าหมู่บ้านครับ เข้าตรงนี้เลยครับหน้าอบตเลยครับ สวยจริงครับใครจบจบเลยครับ มีอยู่สองงานครับงานละหกแสนครับ ใครจบจบเลยครับ สนใจสายด่วนมาเลยครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ครับจวดเลยครับจวดเลยขอบคุณครับ